บทวิเคราะห์แนวทางแผนเทรดทองคำใน Time Frame ของ เอช หนึ่ง นะครับ ตัวทองคำเมื่อวานนี้นะครับมีราคาเปิดของตลาดอยู่ที่ราคา สองแปดห้าสี่จุดเก้าสอง และราคาต่ำสุดในจุดเดียวกัน และมีราคาปิดนะครับที่ราคา สองแปดเก้าสองจุดเจ็ดสาม ราคาสูงสุดอยู่ที่ราคา สองแปดเก้าห้าจุดศูนย์สาม ทองคำเมื่อวานนี้นะครับมีแรงซื้อเข้ามาในตลาดนะครับมีแรงซื้อเข้ามาในตลาด ทำให้ทองคำนั้น เรามองว่า มีโอกาสที่จะกลับไปเป็นแนวโน้มของเทรนขาขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ครับในโครงสร้างของ Time Frame ในโครงสร้างของ Time Frame เอ่อ เอช หนึ่ง นะครับ ดังนั้นเราจึงให้ความสำคัญกันนะครับกับ โซนแนว รับ swing low ด้านล่าง โซนแนวรับที่เราให้ความสนใจนั้นจะเป็นโซนแนวรับที่อยู่ในราคา สองแปดเจ็ดศูนย์ ถึง สองแปด แปดศูนย์ นะครับ จะเป็น สองแปดเจ็ดศูนย์ ถึง สองแปดแปดศูนย์ จะเป็นโซนแนว รับราคาของเรา แผนการเทรดของทองคำวันนี้นะครับ เราจะรอให้สัญญาณนั้นลงมา retest ทดสอบ ที่โซนแนว รับ swing low นะครับ เมื่อทดสอบแล้วเราจะรอสัญญาณแท่งเทียน พี เอ buy ใน Time Frame ของ เอช หนึ่ง กลับขึ้นไป เก็บ ที พี ที่ราคา สองเก้าหนึ่งห้าจุด ศูนย์เจ็ด โดยมี Stop Loss อยู่ที่ราคา สองแปดห้าสี่จุดเก้าสาม ชุดนี้เป็นแผนเทรดฝั่งบายในคู่ของทองคำวันนี้นะครับ